สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมผ่านช่อง YouTube นาคา channel นะครับ คลิปนี้ก็จะมาลงลาวพัฒนานะครับงวดวันจันทร์ที่ 10 มีนาคม 2568 นะครับ เป็นชุดเลขวินของหลักร้อยนะครับ หลักร้อยที่เคยวินกันเข้านะครับ ก็งวดที่ผ่านมาหลุดนะครับ วินแล้วไม่เข้านะครับ แต่ว่าก่อนหน้านี้ก็เข้าบ่อยอยู่นะครับ วันนี้ก็เอามาลงไว้ให้เพื่อจะนำไปเปรียบเทียบนะครับ ไปเทียบกับชุดที่ลงไปแล้วนะครับ หลักร้อยวันจันทร์ที่ 10 นะครับ ก็จะได้ 4 ได้ 5 ได้ 6 ได้ 7 ได้ 8 ได้ 9 นะครับ 4 5 6 7 8 9 6 ตัวนะครับ เอา 6 ตัวมาวินกันนะครับ มาวินกัน ก็จะวินเลยนะครับ ก็จะได้ 4 5 4 6 4 7 4 8 4 9 5 6 5 7 5 8 5 9 6 7 6 8 6 9 7 8 7 9 8 9 ไม่รวมเบิ้ลหามนะครับ ไม่รวมเบิ้ลหาม ทีนี้ ถ้าชุดนี้ไปเทียบกับชุดที่ลงไปในคลิปก่อนนะครับ ลงไปในคลิปก่อน ก็ลองไปเทียบดูนะครับ ลงไปในคลิปก่อนมีเส้นแดงเยอะเลยนะครับ ขีดเส้นแดงไว้เยอะเลย เอาไปขีดเส้นแดงที่มันชนกันดิว่ามีตัวไหนบ้างนะครับ ตัวที่ชนกันในสูตรก่อนไม่มี 4 นะครับ ไม่มี 4 เราก็จะยึดชุดที่ 1 ก่อนนะครับ คือ 6 5 6 5 7 5 8 5 9 ไปไม่ถึงนะครับ มีถึง 58 6 ก็จะเป็น 6 7 6 8 6 9 ไปไม่ถึง 7 8 7 8 ที่ขีดไว้คือฝั่งบนชนฝั่งบนนะครับ ไม่เกี่ยวกับเบิ้ลหามนะครับ ถ้าเบิ้ลก็เป็น 5 5 6 6 7 7 8 8 มี 4 ตัวนะครับ 5 5 6 6 7 7 8 8 นะครับ ก็จะเป็น 5 5 6 6 7 7 8 8ถ้าเบิ้ลหามนะครับทีนี้ ถ้าเอาชุดข้างล่างด้วย มันมี2เป็น2สูตร2ส่วนนะครับข้างล่างก็จะมี ที่จะได้ก็มี4 5 4 6 4 7 4 8นะครับมาด้วยนะครับ ตัวที่9ดึงออกนะครับตัวที่9ดึงออกจะมี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 ชุดนะครับ ส่วน9ก็ดึงออกไปนะครับเพราะว่า สูตรแรกนี้มันไม่ถึง9นะครับไม่มี9ก็เอา5กับ7มาจับตัวเด่นนะครับก็5กับ7ก็คงจะ ไปเกือบทุกตัวนะครับก็จะมี4 5 4 7 5กับ7อันนี้5อันนี้7ตัววงกลมนะครับตัววงกลมก็เป็นตัวเด่นนะครับเมื่อเทียบกับ2สูตรเมื่อเทียบกันแล้วนะครับก็ได้ตัวเด่นที่1 2 3 4 5 6 7นะครับ7ชุดนะครับ ก็คงประมาณนี้นะครับเอาประมาณนี้เอามาให้เทียบกันเฉยๆนะครับ เอามาเทียบดูว่า2สูตรนะครับสูตรที่มันเคยเข้าถึงมันหลุดมานะครับเราก็เอามาเทียบอยู่นะครับ2ตัวบนล่างแต่เน้นล่างนะครับผมจะขีดบนออกไปให้นะครับเน้นล่างนะครับแต่บนก็มีสิทธิ์ก็มาอยู่นะไม่ใช่ไม่มามาอยู่นะครับก็ แสดงว่าชุดนี้ก็เน้นไปทางล่างเหมือนกันมันตัวเลขชนกันค่อนข้างจะชนกันนะครับก็ตัวที่ลงมาให้ก่อนนะครับควรจะเน้นไปทางล่างนะครับ ล่าสุดในสูตรนี้มันก็มาบนล่างนะมาทั้งบนมาทั้งล่างนะครับสูตรนี้หลุดนะครับแต่ว่าวันนี้ก็เอามาเทียบอยู่นะครับก็คงจะฝากไว้เท่านี้แหละนะครับในคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกการติดตามขอให้ท่านผู้ชมโชคดีครับสวัสดีครับ